อาจจะไม่อาจจะอ๋อโอเคอัดแล้วอะไรคืออะไร และผมก็สวัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยตอนนี้เราสุ่มมาเจอกับทีมค่าพลัง100บวกทุกตำแหน่งแหละครับผมดูครับไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่ใช่100บวกและตัวสำรองฮะ100บวกทุกตำแหน่งครับหลัง5จะเอาอยู่หรือไม่นะครับผมลองคอมเมนต์มาดูอย่าไปดูเฉลยท้ายคลิปนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมโดยการกดไลค์และก็กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมชนะ ค่าพลัง100บวกทุกตำแหน่งให้ได้นะครับผมมานะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันเลยนะทำไมเขาไม่กดสักทีวะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตตั้งอะไรนี้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวดูทีมเขาอีกครั้งนะครับดูอะคือ100บวกทุกตำแหน่งจริงๆนะครับผมดูอะคือแม้แต่ตัวสำรองก็100บวก100บวกหมดเลยนะครับผมคือโหดจริงนะทีมเนี้ยลองให้ทายเล่นๆครับว่าเติมไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมว่า 4-5 หมื่นมีนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะผมเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวไปเลยฮะ <coughs> มาผม เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทีมก็ไม่คู่เกี่ยวลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายมาขวาเบิร์ดแคมแทงมาตรงนี้ติดอากันจีดีเคนไรอะ เดอะบอยแทงยาไปเอเดนอาซาขอยัดหลบสองนะครับผมจังหวะนี้อาซาลูกรักผมเองก็จะแทงมาซอนไม่ใช่ซอนดิแทงไอ้เคนไม่ถึงละ ทีมก็จะสวนมาครั้งเอโต้ก็ติดเดอะลิกผมแล้วมันจากนี้ไร สวยตรงนี้ เติมมาแล้วตรงนี้เติมมาแล้วเบลลิงแฮมแทงไปอีกทีเอาแล้วอาซาจากนี้ปั้นเป็นจูดเบลลิงแฮมเอาก่อนเลยหนึ่งลูกแล้วผมโอ้โห จากจูดเบลลิงแฮมก็ทำจริงกับซอนไม่ใช่ทำจริงกับเอเดนอาซาลูกรักผมเองละครับผมโอ้โห เอาละฮะผมหนึ่งลูกไปก่อนตั้งแต่ช่วง เดี๋ยวนะรอมันตั้งแต่ช่วง7 นาทีแรกแล้วโอ้โห100บวกทุกตำแหน่งดูผมไปแล้วอะอะไรอะ ขอตึงๆหน่อยครับเดี๋ยวเขายิงจริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเละอีก <laughs> และเดอะบอยแทงมาตรงนี้ก็ติด แล้วครับผมทีมก็ได้ส่วนมาครับที่เอโต้อะ ซีวีจีเสียบอลแหละครับผมจังหวะนี้และยกยาวไปก่อนนะเพื่อความไม่ประมาทนะ ได้เป็นลูกทุ่มครับผม ติดเมื่อกี้ติดเป็นซาจิเวนซิรัตนะครับผมก็100 101เหมือนกันตัวนี้นะครับผมค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ สวยตรงนี้ เบิร์นมาตรงนี้ดิเคนไรเดอะบอยยังได้อยู่เบิร์นไปด้านขวามีขอแล้วแต่ว่าผมไม่น่าจ่ายเดอะบอยเลยว่ะ น่าจ่ายไปที่ อาซานะเมื่อกี้พลาดมากอะ เบอร์แคมมาจากนี้เบอร์แคมออกมาตรงนี้ก็มีเจมครับผมเบิร์นยาวๆมามีอาซาตัดเข้ามาตรงนี้เบลลิงแฮมถึงไหมไม่ถึงอะแต่ดีแคนไรยังไปเอากลับมาได้ครับผมจากนี้สวยอะอาซาพลิกหนีไปหนึ่งครับผมอาซาหนีและจ่ายมาตรงนี้โอ้เบลลิงแฮมอีกแล้วและเบลลิงแฮมจะจ่ายเข้าไปด้านในครับไม่ถึงแล้วผม ทิงโก้เคียวมาก่อนนะจากนี้เราค่อนข้างกดเลยจังหวะนี้ อาการจี้ฮะ เจมตรงช่องตรงนั้นสวยมากครับเดอะบอยโรเห็นแล้วเป็น ผมไม่น่ารอเลยว่าน่าจะแทงไปเลยเมื่อกี้ อีมันสองจิตสองใจครับผม ล้ำหน้าเลยนะครับสาซา เลนสั้นก็จะอันนี้จ่ายมาเบิร์แคม เอโต้ฮะเปลี่ยนแกนเมสซี่105นะครับผมอันนี้นะครับเป็นเมสซี่2015อ๋อและดักได้เมสซี่มาแล้วคณะเมสซี่จ่ายมาซีเว่นเจอราร์ดจังหวะนี้จ่ายไปเมสซี่ยังไงเมสซี่ไปจะยิงตรงนี้ยังติดบล็อกอยู่อ๋อรับเลยสวนไปแล้วไป คนละหมัดกันไปครับผมจังหวะนี้ แข่งยับเอาโอ้โหช่องนี้เอเดนอาซาหลุดเดี่ยวครับเอเดนอาซายังไงขออนุญาตจบเองละกันนะครับผมก็ 2-0 เลยละฮะโอ้โห เดอะบอยฮะ สุดยอด killer pass และลูกนี้อาซาได้หลุดเลยฮะ โอ้โห หลุดแบบหลุดจริงๆนะผมได้แทงมาได้เป๊ะมากนะเป็นช่วงที่อาซา speed มาเต็มที่พอดีนะผมแทงมาแล้วไม่ล้ำหน้าละ โอ้แทงสวยจริงกันเดอะบอย อ๋อละ100 บวกทุกตำแหน่งตอนนี้เจอเราไปแล้วครับผม เราก็ไม่ได้หวั่นนะครับผมทีมมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ฝีมือสำคัญกว่านี่ไงไปติดแอคซะแล้วเดี๋ยวเขายิงคืนอะไรนั่นน่ะมาเลยแล้วผมแต่นี้เป็นเนมาจูเนี่ยยิงเลย ตอนนาดูมายังไม่ยอมครับยังไม่ยอม นี่ครับไปแอคใส่เขาเยอะนะเขาเริ่มจะมีการต่อบอลแม่นตรงนี้ขออนุญาตแม่นตรงนี้ขอเล็ดยกไป เขาพยายามจะต่อบอล ใส่เขตโทษเราบ้างเลยตอนนี้นะผม เบลลิงแฮมแทงยาวไปตรงนั้นอาซาไม่ได้แล้วติดพาโลมาลดินี ไรดักได้ครับน้องข้าวผมตอนนี้จ่ายไปเจมส์ ตอนนี้ speed ไปแล้ว ช้าไปหน่อยเจมส์เอารับทีมเขามารับนี่มายังไงนี่มาแล้วนี่มาพาทัวร์แล้วเปิดเข้าไปเอโตไม่ถึงแล้วเขี่ยวมาได้ยังเข้าทางอยู่มาซิอุสตรงนี้ไม่ถึงแล้วเขี่ยวมาก่อนนะทีมเราแฮร์รี่เคนพักได้ตรงนั้นชุดเบลลิงแฮม จับบอล แย่ไปหน่อยแล้วถึงไหมไม่ถึงก็ติดบาริซี่อะ โอ้โหจบเกมครับโอ้โหช่วงแรกครับเราตอนนี้นะ นำอยู่ด้วยสกอร์0-2นะก็เรา เขาเรียกว่าไงนะมีโอกาสจบ2ครั้งก็2ครั้งเลยแหละครับผมเดี๋ยวต้องรอเขากดนิดนึงนะครับ แม่ทีมเขานี่ใช้เวลาคุ้มจริงๆนะครับผมรอจนเวลาหมดเลยนะ50วินะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็น่าจะแก้เกมอะไรแบบนี้นะเขนแทงไปก่อนจังหวะนี้และอาซาตัดมา บาลิซี่หนากว่า และแทงมาตรงนี้อาคารชียังไม่ยอมให้ผ่านไปได้แล้วผมจากนี้ เบิร์น สวยนะตรงนี้เบลลิงแฮมเลาะหนีไปก่อนนะเจอราดก็เจอผมได้และเดอะบอยจ่ายมาที่อาซาขอยัด speed ไปอาซาเลาะหนีหนีมอร์ดินี่ได้แล้ว เจอราดยังไม่อ้าวไรดักได้สวยเบลลิงแฮมจ่ายไปและแทงยาวมาเอเดนอาซาหลุดอีกแล้วและอาซาตัดหนึ่งทีหยอดเข้าไปแฮร์รี่ก็เน้นก็ซอ3-0เลยล่ะครับผมโอ้โหลูกนี้ขออนุญาตหยุดนิดนึงนะผมเลยก็ หยอดเข้าไปนะครับผม เอาละฮะ 3-0แบบนี้ครับผม คือเขาจะแก้เกมอย่างไรครับผมโอ้โหยิงไม่เกรงใจตำแหน่ง100บวกเลยเนี่ยผมเนี่ยเอาแล้วมาบ้างซาบิเอโต้เดลีกฮะเอายังได้อยู่เอปเป้จำที่เอโต้แต่ยังมีเลยครับผมไป เบลลิงแฮมเลาะหนีเจอราดมาได้หนึ่งครับผมตอนนี้เคนเบิร์นตรงนี้และแทงยาวไปอาซา ทันไหม โอ้โหมาดินี่ฮะยังไม่ยอมให้ผ่านแล้วครับผมบาเลเซีย เจอราด ทีมเขามาบ้างครับเอโต้เบิร์นมาเบอร์แคมป์หนีมาได้เบอร์แคมป์จอนี้สตันนิ่งโอ้โห ยังมีประการด่านสุดท้ายอยู่ครับผมอย่าง นารุซิดานารุมานะครับผมเป็นด้านที่ผมสุ่มมาได้นะร่าง UCL นะฮะ อ้าว น่าจะในกากเลยไม่ใช่มั้งตาม100บวกทุกตำแหน่งไม่น่าจะออกมั้งนะฮะไม่น่าจะออกมั้ง เน็ตกากเลยเน็ตกากเลยเดี๋ยวมันก็กลับมาเน็ตกากเลย นะกดออกแบบนี้มันไม่ได้อะเสียเชิงเติม 4-5 หมื่นแหละครับนี่แหละครับผมที่เขาบอกว่าเติม 4-5 หมื่นเล่น 400-500ละเดี๋ยวเราไปดูทีมเขากันหน่อยละ ถล่มยับนะแต่ทีมเราละฮะ เราดูกันหน่อยละดูว่าเคยขึ้นดิวิชั่น1ด้วยฮะ โอ้โห กดออกแบบนี้ได้ไงแล้วดูดิคือ100บวกทุกตำแหน่งจริงๆแล้วผมดูฮะคือไม่มีตำแหน่งไหนที่100กว่า100นะ คือสุดจริงฮะทีมเขานะเติม 4-5 หมื่นเล่น 400-500แล้วครับผมก็ฝากหน่อยนะผมโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราแล้วครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเติม 4-5 หมื่นเล่น 400-500ก็ไม่เอาแล้วครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ